เราทำน้ำหมักจุลินทรีย์สูตรนี้นำมารดต้นพืชของเราเป็นประจำทุกๆอาทิตย์ค่ะ ต้นพืชของเราเขียวงาม แตกหน่อแตกกอ ออกดอกดกมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นการเร่งการเปิดตาดอกของพืชค่ะ เรามาดูเคล็ดลับในการทำให้ต้นพืชของเราออกดอกสวยๆกันเลยค่ะ นำกล้วยที่เหลือจากการรับประทานค่ะ ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ทั้งหมดสามลูกค่ะ นำมาหั่นค่ะ ก่อนที่จะหมักเราก็จะนำมาปั่นในโถปั่นก่อนค่ะ เพื่อให้ผลกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ทำให้การหมักและการย่อยได้รวดเร็วค่ะ สูตรนี้เราจะทำใส่ขวดน้ำหนึ่งลิตรครึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินและธาตุต่างๆค่ะ ช่วยให้ต้นพืชของเราออกดอกดกออกดอกสวยค่ะ เราก็มาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ ด้วยเครื่องปั่นมือถือค่ะ ใช้งานดีมากๆเลยค่ะไม่ได้ใช้นานแล้ว ลืมชาร์จไฟเอาไว้ค่ะ ก็ปั่นได้ในระดับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราต้องนำเครื่องปั่นของเราไปชาร์จไฟก่อนค่ะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ใส่ไปสามฝาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมาช่วยให้ต้นพืชแข็งแรง แล้วก็มีวิตามิน บี ต่างๆ ค่ะ ช่วยบำรุงต้นพืชของเราได้ดีมากๆเลยค่ะผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราใส่ไปทั้งหมดสามช้อนชาค่ะ ผงชูรสก็จะมาช่วยเรื่องการเปิดตาดอก การติดดอกของต้นพืชได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นำมาผสมเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในขวดหมักได้แล้วค่ะตอนนี้เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนำมาคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาเทใส่ขวดได้เลยค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าจะมีน้ำเหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็นำไปใส่ในขวดอีกหนึ่งขวดค่ะ นี่ค่ะ เจาะฝาขวดเพื่อเป็นการระบายแก๊สระบายอากาศไม่ให้เขาดันมาที่ฝาขวดค่ะ สูตรนี้ก็ประมาณสามวันค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ขวดนี้เราหมักเอาไว้ประมาณครึ่งเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำมาบำรุงต้นพืชกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาลดแป้งดอกสร้อยทองค่ะ มาบำรุงดอก บำรุงต้นค่ะ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่มีความหอมมากๆเลยค่ะ ในหนึ่งเหยือกเราก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์กล้วยประมาณห้าช้อนโต๊ะเลยค่ะ และเราก็มีตัวเสริมด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็จะมีพวกแคลเซียมนะคะ แล้วก็มีธาตุสารอาหารต่างๆค่ะ ช่วยให้ต้นพืชของเราเขียวงามแตกกอได้ดีมากๆเลยค่ะค่ะ เราก็จะกรองเขาสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีกากนะคะ เดี๋ยวก็จะมาติดฝักบัวค่ะ แล้วก็จะทำให้รดไม่ออกค่ะค่ะ แล้วก็มาลดต้นพืชของเราในช่วงยามเช้าหรือยามเย็นก็ได้ค่ะ สูตรนี้เราก็ทำรดต้นพืชของเราได้ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ปลูกพืชแบบผสมผสานค่ะ ในแปลงนี้เราปลูกต้นฝรั่ง ต้นมะม่วง ต้นมะกอ ต้นมะเขือ ข้างๆแคมร่อง เราก็ปลูกเป็นดอกสร้อยทองค่ะ ดอกสร้อยทองก็เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ปลูกเอาไว้เพื่อตัดดอกนำมาบูชาพระค่ะ มีดอกสีเหลืองค่ะ ดอกสีเหลือง สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ ดอกเหลืองบานแบบนี้ เราก็ควรที่จะตัดไปบูชาพระได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นต้นเล็กๆที่ปลูกใหม่ค่ะ ต้นเล็กๆปลูกใหม่ เราก็สามารถที่จะนำมารดได้ค่ะ น้ำหมักจุลินทรีย์กล้วย แล้วหมักก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ ช่วยทำให้ดินของเราร่วนซุย ช่วยตรึงธาตุไนโตรเจนในดินค่ะ ทำให้รากหาอาหารได้ดีค่ะ นี่ค่ะ ดอกสร้อยทองที่เราปลูกเอาไว้สวยงามมากๆเลยค่ะ นำมารดต้นฝรั่งก็ได้ด้วยค่ะ ช่วยการเปิดตาดอกของต้นพืชค่ะ และทำให้ต้นพืชของเราเขียวงามค่ะ ต้นฝรั่งหงเปาซื้อค่ะ นำมารดต้นมะเขือเปราะด้วยค่ะ นี่ค่ะ ช่วยให้ต้นมะเขือเปราะของเราเขียวงาม เปิดตาดอก มะเขือเปราะกำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งหงเปาซือ อายุห้าเดือนก็เริ่มติดผลแล้วค่ะทุกคน และเราก็ยังปลูกมะละกอเอาไว้ตำส้มตำกินด้วยค่ะ มะละกอก็กำลังออกลูกดกติดทุกข้อเลยค่ะ มะเขือเปราะบางต้นก็เริ่มติดผลให้เราเก็บกินได้แล้วค่ะ พืชผักและผลไม้และดอกไม้แปลงนี้ เราก็ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ ปลูกแบบเกษตรผสมผสานค่ะ เราอยากปลูกอะไร เราก็ปลูกค่ะ นี่ค่ะ ต้นพืชของเราเขียวงามแข็งแรง ไร้โรคไร้แมลงค่ะ ด้วยน้ำหมักกล้วยค่ะ ดอกสร้อยทองกำลังออกดอกสวยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ